สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ MJ Channel ค่ะ และสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ พบกับ เอ็ม เจ เหมียวกับ เอ็ม เจ จ้า เช่นเคยค่ะ
มาพูดถึงอีกภาพของหนึ่งธุรกิจนะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็บูมมาอยู่ตลอดเวลาเลยตอนนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ ธุรกิจนี้หรือว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเริ่มที่จะดูว่ามีกระแสเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม ค่ะ
นั่นก็คือ
ธุรกิจมูเตลู
อ่า นะคะ
อา
เราก็พยายามไปหาข้อมูลนะเขาบอกว่าย้อนกลับไปเนี่ย
อืม
อ่า มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งมีหนังภาพยนตร์ของอินโดนีเซีย
ค่ะ อืม อืม
นะคะ ชื่อเรื่องหนึ่ง ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึงอ่าน
อืม
อ่าน อ่านไม่ออกเหมือนกันแหละและคำนี้มันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อเวทมนต์คาถาอะไรต่างๆนะคะ
อืม
เขาก็เลยพยายามย่อเอา
ค่ะ
สาม คำสุดท้ายของชื่อภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็คือมูเตลู
อืม อา มาใช้เป็นตัวแทนนะคะของสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าจริงๆเนี่ยมันมีในผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างนะคะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าอุตสาหกรรมไหนที่เป็นเหมือนธุรกิจใน
อืม
เอ่อ ธุรกิจหลักของเขาอยู่แล้วเนี่ย ซึ่งก็เปลี่ยนหันเหมาเป็นสายมูด้วยเหมือนกันนะคะมาจับตลาดใหม่
อืม ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะอืม
ใช่และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
เรียกว่ามีธุรกิจด้านความเชื่อเนี่ย
อืม
เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะคะ
โอ้โฮ เยอะนะ
โดยภาพรวมของสินทรัพย์ธุรกิจเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า
อืม อา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามาดูกันเป็นตัวเลขเม็ดเงินเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ทางฝั่งของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเขามีการรวบรวมกันมา
อืม
คือมีการจัดตั้งจดทะเบียนกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ค่ะ อาใช่ ๆ ไม่ได้มาแบบตั้งแผงขายอะไรนี่
ค่ะ อืม
นี่คือเขาจดทะเบียนเป็นธุรกิจที่อยู่ในระบบมีเรื่องของการเสียภาษี
ใช่ ทำเป็นธุรกิจได้
มีอะไรกันเกิดขึ้น
ค่ะ
ต้องบอกว่ากระแสนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะ
อืม ใช่ค่ะย้อนกลับไปเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ค่ะ
มีธุรกิจด้านความเชื่อเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ด รายในปี หกสาม ด้วยทุนจดทะเบียน เจ็ดจุดห้าเก้า ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
ในปีนั้นเนี่ยก็มีสินทรัพย์อยู่ราวๆ สี่สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง ล้านบาทนะคะปีนั้นมีกำไรด้วยประมาณ
อืม อืม
หนึ่งจุดห้าสอง ล้านบาทค่ะ ที่คิดเป็นตัวเลขที่ออกมา
อ่า มาดูนะคะ ปี หกสี่ นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปี
อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็มีบริษัทเนี่ยเข้ามาจดทะเบียนเพิ่มเติมนะคะ เป็นยี่สิบ
ค่ะ
ราย แล้วก็ทุนจดทะเบียนเนี่ย สิบสามจุดสี่หนึ่ง ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่ามีสินทรัพย์รวมเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะปีนั้นเนี่ยขาดทุนอ่า
อืม ใช
เพ่ราะว่าอาจจะไปเจอกระแสช่วงของโควิดอะไรไปด้วยนะคะ
โควิด ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยขาด่ทุนไปประมาณ
ใช
หนึ่งล้านแปดแสนบาทอืม
ค่ะแต่ว่ารายได้รวมในปี หกสี่ เนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
ห หกสิบเอ็ดจุดสองแปด ล้านบาทก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะสำหรับในภาพรวม
อืม อืมแต่อาจจะทำทำกำไรได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ ในขณะที่ถัดมาในปี หกห้า นะคะปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังมีธุรกิจจดทะเบียนเพิ่มขึ้นนะเป็นยี่สิบสี่
ค่ะ
รายนะคะที่เพิ่มขึ้นด้วยทุนจดทะเบียนรวมๆแล้ว ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า ล้านบาทนะคะกระแสด้านของปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะได้เห็นในเรื่องของการเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปไหว้ตามภาคอีสาน
อ่า ถ้ำนาคา
ถ้ำนาคาถ้ำนาคีต่างๆ
อ่าถูกต้องเขาคิชฌกูฏนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นพื้นที่ที่สายมูเนี่ยบอกว่า
อืม
ห้ามพลาดต้องไปนะคะซึ่งหลายๆคนก็ตั้งคำถามว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมแนวธุรกิจแบบนี้มันถึงมาในช่วงระยะเวลาหลังๆ
อืม
หนึ่งเลยเนี่ย อย่างที่เรา อย่างที่คุณมะเหมี่ยวบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ค่ะ
มันมีเรื่องของโควิดเข้ามานะคะมันก็เลยทำให้
อืม
อ่า เรื่องของจิตใจมันได้รับผลกระทบนะคะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้จะไปยึดเหนี่ยวอะไรนะคะก็เลยต้องหันไปมองในเรื่องของความเชื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กระแสของมูเตลูมานะคะ แล้วก็ถ้าดูอีกหนึ่งเหตุผลเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่า เอ่อ เก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องเฮงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความสามารถอย่างเดียวไม่พอนะคะต้องมี
อืม อา ค่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ มีบารมี มี
อืม
โชคลาภอะไรอย่างเงี้ยที่จะแบบช่วยเสริมช่วยผลักดันให้ความเก่งของเราเนี่ยมันปังขึ้นนะคะ
ใช่ อืม ใช่
แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าสายมูยุคใหม่เนี่ย เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่มันออกมาเนี่ย มันคือเหมือนมันไม่ขัดกับไลฟ์สไตล์เขาอะเออ
อา
คือแบบอย่างแต่ก่อนนะให้เราไปห้อยพระเครื่องมันก็ดูแบบไม่ค่อยจะเข้ากับแฟชั่นหรือว่าเดี๋ยวนี้เขาทำแบบกำไลหินสี
ห้อยพระเครื่อง ดูเป็น ใช่ ถูกต้อง
เสริมพลังคนเกิดวันจันทร์ต้องใส่หินแบบนี้แบบนี้ถึงจะแบบ
ใช่ ค่ะ
ได้พลังเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็จะมี
อืม
story ของเขามา ซึ่งจริงๆเนี่ยธุรกิจนี้น่าสนใจ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Story Developing ด้วย
โอ้นะคะ
อ่า มันต้องปูทางมาก่อนว่าทำไมความเชื่อแบบนี้เนี่ยมันถึงมา
ใช่
มันถึงเกิดขึ้น
อืม
พอมี story เล่าเรื่องแล้วเนี่ย
อา
พอเล่าเรื่องไปคนก็เหมือนกับนึกภาพตาม เห็นตาม
อืม
โอ้ใช่
อืม
มันน่าสนใจ
อืม
เออเอาลองดูดีกว่า
อา อานะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่มาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่กันมากขึ้นด้วยนะคะก็คือเหมือนเป็นการนำแฟชั่นเนี่ยเข้ามาเพราะว่าเขาบอกว่ามีงานวิจัยนะคะที่ก็ไปพบว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องมีการพึ่งพาสายมูมากกว่าคน
อืม ค่ะ ใช่ อืม อืม ค่ะ
Gen X นะคะเดี๋ยวนี้ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสายมูก็อาจจะมีจุดอ่อนด้านของภาพลักษณ์อยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์รวมถึงบริการเนี่ยก็จะต้องออกมาในลักษณะที่เป็นทางอ้อมคือการรวมของ
อืม ค่ะ อืม
Functional Benefit ร่วมกับ
อา
Emotional Benefit เข้าไปนะคะหรือว่าเป็นการ
ใช่
Top up อะไรเข้าไปจากสิ่งที่มีอยู่แล้วนะคะคือมันออกมาได้ในหลากหลายลักษณะด้วยกันนะคะตั้งแต่เลขสี
อืม ค่ะ
นะ แล้วก็ตัวไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชา
อาเครื่องเครื่องประด
เครื่องประดับัตกแต่งแฟชั่นนะคะ
บ อา
หินอัญมณีเสริมสิริมงคล
อืม
รวมไปถึงของตกแต่งบ้านอะไรต่าง
อืม อาถูกต้องถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของของตกแต่งบ้าน
ๆเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกัน
ก็คนก็อาจจะนึกไปถึงศาสตร์ของเรื่องฮวงจุ้ยนะคะ ซึ่งก็
อืมๆ
อันนั้นก็ ก็ถือว่าเป็นศาสตร์หนึ่งที่มีมานานแล้ว
เป็น
แล้วก็ยังมีคนที่ต้องบอกว่ามีความเชื่อด้านนี้อยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราบอกกันไปว่า ในมุมของภาคธุรกิจเองเนี่ย เขาก็มองว่ามันก็เป็นกระแสที่กำลังมา เขาก็พยายามที่จะ
ค่ะ
อ่า พัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ให้มัน อย่างที่บอกว่าไม่ทำให้ภาพลักษณ์มันดูเป็นลักษณะของภาพลบอะ ก็คือทำ
ค่ะ
อา ใส่แล้วก็ดูแบบสอดคล้องเข้าไปในชีวิตประจำวันไม่ได้ดูแบบ
อืม ใช่
อื้อฮือโจ่งแจ้งโดดเด่น
อืม
อย่างเห็นล่าสุดก็จะมีเครื่องสำอางของคุณผู้หญิง
ใช่ค่ะ
อา เป็น ลิปมู แป้งพับมู
อืม
อันเนี้ยซึ่งคือต่อให้เราใช้ไปเนี่ย
เออ
คนอื่นก็ไม่รู้ว่าเราใช้ไง เออแต่คือเรา
อื ม
เราได้ในใจเราว่า วันนี้ทาลิปมูมาเนี่ยจะต้องแบบ
อา พูดแล้วปังแนๆเออ
อ่าเจรจ่าการค้าเนี่ยมันจะต้องปังแน่
<chuckles>
ๆ อะไรอย่างเงี้ย หน้าเราจะทาแป้งมูมา
อืม
แล้ววันนี้เราจะดูมีสง่าราศีอะไรเงี้ย
มีเสน่ห์มีละอา
อา
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ ใครที่อาจจะเคยได้เห็นนะคะ ธุรกิจเนี่ยที่เป็นธุรกิจน้อยใหญ่เลยนะคะ
อืม
เขาก็พยายามลงมาเล่นในตลาดนี้ด้วยเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
อย่างธุรกิจด้านของเครือข่ายโทรศัพท์มือถือก็แน่นอนก็ต้องมีเบอร์มงคล
อาอย่าง เบอร์ เบอร์มงคลนะคะ
อืม
เสริมเรื่องของเวลาถ้าเกิด เบอร์นี้จะเน้นไปที่เรื่องของความรักนะเบอร์นี้ลง่ท้ายแบบนี้ผลรวมเท่านี้
ตอบโจทย์เรื่องอะไร ใช
ๆ
อืม
อ่า จะเน้นเสริมเรื่องของธุรกิจนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงโทรศัพท์แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
ไม่น่าเชื่อนะว่าอีก อีกหนึ่งเรื่องเลยเนี่ยที่สามารถพัฒนาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์
อืม ค่ะ
แล้วก็ออกมาขายสร้างกำไรได้เนี่ย ก็คือไอ้ตัว wallpaper หน้าจอโทรศัพท์เนี่ย
ถูก
ซึ่งเขาบอกว่าบางอันเนี่ยเป็นลักษณะของตัว
ถูก
เอ็น เอฟ ที
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือลงมีเรื่องของระบบ Blockchain เรื่องของระบบอะไรเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้
อืม
สมมุติถ้าบริษัทเนี้ยออกแบบ wallpaper ให้เรา แล้วก็เป็นตัว M N เอ็น เอฟที
เอ็น เอฟ ทีค่ะ
แล้วก็เข้าระบบเข้าล็อกด้วย Blockchain เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติถ้าคุณเหมียวซื้อก็จะเป็นของคุณเหมียวคนเดียวเลยอ่า
อืม ใช่นะคะเป็นแบบ unique เลยของเราคนเดียว
อ่าแล้ว ซื้อขายเปลี่ยนมือได้นะ
มีมูลค่าได้
อ่า
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ธรรมดา
เป็นของสะสมก็ได้ อะไรประมาณนี้นะคะก็เหมือนเป็น
ใช่ แต่อย่างที่บอกว่าความเชื่อเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ story
ใช
ถ้าเราสร้างเรื่องราวปูพื้นฐานเรื่องของความรู้ความเข้าใจ
่
เราวางเรื่องของ
ค่ะ
perception มาได้เนี่ย มันไม่ยากเลยที่
อืม
ที่จะทำให้คนเนี่ยหันมาสนใจผลิตภัณฑ์ของเราได้
โอ้ ก็
สินค้าธุรกิจทุกธุรกิจแหละ ถ้าเราสามารถปู
ค่ะ
story มาได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราทำไมถึงแตกต่างจากคู่แข่ง อันเนี้ยมันก็จะทำให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้
ใช่ น่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีแบบ Influencer ด้วยแหละที่เขาก็พยายามนำมา
อืม
Collaborate เนาะกับแบรนด์ต่าง ๆ อย่างจริง ๆ กลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างนะ ที่เขามีการศึกษาวิจัยมาจะเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ
ค่ะอืม อืม ๆ
ว่า กลุ่มเนี่ยก็มีทั้งกลุ่มคุณผู้หญิง และก็กลุ่มคุณผู้ชายก็มีเหมือนกันนะคะ
อืม อาใช
อายุระหว่าง
่
ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีเลยนะ แสดงว่าตลาดนี้เนี่ย โอ้โฮ เปิดกว้างมากจริง
โอ้
ๆแล้วก็มีโอกาสเยอะจริง
ใช่ แล้วก็ถ้าถ้าถ้าเราดูอายุเนี่ย มันก็ถือว่า ยี่สิบห้า เนี่ยก็ไม่ไม่ได้แบบโตมากนะ
ๆอืม
ไม่ได้แบบผู้ใหญ่มาก
อืม ๆ
ก็ยังเป็นแบบวัยรุ่นพัฒนาขึ้นมากำลังเข้าสู่วัยทำงานเขาบอกว่าทำไมมันถึงไปเริ่มที่จุดนี้
ค่ะ อืม
ก็เพราะว่าทุกคนเนี่ยพอเรียนจบมาแล้วเนี่ยเข้าสู่การทำงานแล้วไงเออ ก็เลยแบบเหมือนกับใช้ความรู้ความสามารถแล้วอะ
อืม
อยากจะเสริมให้มันดูโดดเด่น
ค่ะ
เลยเอาเรื่องขอ่งมูเนี่ยแหละ
ใช
เอาเข้ามาช่วย
ค่ะ
อ่า เสริมเรื่องของ อ่า บารมีอืม
อืมนะคะ ไปดูอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ ที่เขาก็พลิกผันตัวเองเนี่ยสายมูด้วยเหมือนกันนะคะเป็นธุรกิจปั๊มน้ำมัน
อืม
เออเขาทำเป็น
อืม อือฮึ
น้ำหอมบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
อืมแตกลายผลิตภัณฑ์นั่นคือปั๊ม
กลายมา
พีที
พีที
ใช่ไหมพี
ใช่ค่ะเป็นเหมือนแบบแบรนด์
ที อา
The Deva นะคะ ที่เป็นน้ำหอมเอาไว้ฉีดพรมเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็เป็น
อืม
พรอดักต์ ใหม่นะคะ ที่เขาแตกลายกันออกมา ก็เรียกเขามีการเปิด เขาเรียกว่าเป็นบริการ Max Moo บริการพยากรณ์ออนไลน์อยู่แล้ว
อืม
อ๋อเขามีแอปพลิเคชัน
อืม
การบูชาอะไรเนี่ยมันก็มีต่อยอดไง เห็นไหม
อืม
ต้องมีแบบ อา เครื่องหอมในการบูช่า
อาใช นะคะ เพราะว่าอย่างที่เขาก็มีความเชื่อว่าเวลาเราจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามเนี่ย
อืม
คือก็จะต้องให้แต่ของดีของสวย
ค่ะ อืม
ๆ งาม ๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่า <tsk> น่าสนใจนะธุรกิจนี้เนี่ย
อืม
เราเรา
เดี๋ยวนี้
เราลองไปทำกันดูไหมสักอย่างหนึ่ง อะไรดีล่ะ
ก็
มันก็มีหลากหลายธุรกิจที่มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของมูเตลู
ค่ะ
เรื่องของความเชื่อเนี่ย
อืม
เราลองมาไล่เรียงกันดู เขาก็มีไปเก็บข้อมูลกันมาว่า เอ๊ะธุรกิจหรือว่า
ค่ะ
พรอดักต์ อะไรที่มัน อ่า สอด สอดคล้อง แล้วก็คล้องไปกับแนวคิดมูเตลูเนี่ย
ก็
หนึ่งเลยเมื่อกี้พูดไปแล้ว
อืม
วอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะถัดมาดูดวงออนไลน์นะคะแต่ก่อนเราอาจจะดูดวงในหนังสือพิมพ์นิตยสาร
ค่ะ อืม อืม อือ ๆ ๆ อุ๊ยตายแล้ว
ทันไหม
นานมากเลย
ทันไหม
ก็มีอยู่บ้างค่ะ <chuckles>
เออ เออ ก็นะ ก็แบบอีกหนึ่งธุรกิจเลยก็คือไกด์ทัวร์พาไปมูอันนี้คือเขาก็สายไปแบบเฉพาะเจาะจงเลยไปฮ่องกง
อืม อืม เออ ใช่
ไปวัดกังหันนะคะไปไหว้แชกงหมิวนะคะ
ๆ เออ ใช
อ่า แล้วก็สร้อยข้อมือเพิ่มความมงคลอย่างที่เราบอกกันไป
่ อานี่ก็ยังมีอยู่
ก็จะมีพวกหินสี ต้นไม้มงคล
ค่ะ อา
อ่านะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นธุรกิจที่มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แหละนะคะก็แล้วเขาก็มีคำศัพท์หนึ่งเหมือนกับคิดขึ้นมาใหม่นะเราแต่ก่อนเราจะ
อืม อา
เราจะได้ยินคำว่า Marketing ตอนนี้เป็น Muketing
ใช่ อา ใช่นะคะ ก็อำนำเรื่องของความเชื่อเนี่ยเข้ามาผสมผสานนะคะกับในแง่ของการสร้างยอดขายจับกลุ่มเป้าหมายใหม่
ค่ะ อืม ใช่
ๆ นะคะของแต่ละแบ่รนด์ได้
อืมใช
เพราะว่า
ค่ะ
มันก็เป็นการดึงลูกค้าเนี่ยในอีกหนึ่ง
อืม
เอ่อ จุดแหละ ให้เขามาสนใจในผลิตภัณฑ์ของเรา ถ้าเราเนี่ย่ตาม
ใช
Trend ตามกระแสตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่าไม่ได้ตกยุคกันเลยทีเดียว
อืม อา
เรื่องของ สาม เหตุผลที่ธุรกิจมูเตลูนะคะ
อืม
ติด หนึ่ง ใน สิบ อันดับดาวรุ่งในปี
อา
สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วยเหมือนกันนะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยย้อนไปก็คือเรื่องของความไม่แน่นอนจากยุคโควิดเนี่ยแหละ
อืม อืมถูกต้อง <chuckles>
ทำให้ทุกอย่างต่างๆเนี่ยมันไม่แน่นอนเกิดขึ้นก็ต้องหาอะไรมา
อืม ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ยึดเหนี่ยวจิตใจนะมาเสริมความมั่นใจและอย่างที่บอกเนี่ยไม่เก่งไม่พอต้องเฮงด้วยนะคะ
อืม เฮงด้วยโชคช่วยด้วยอา
ใช่แล้วก็เนี่ยแหละค่ะไลฟ์สไตล์ในด้านของยุคปัจจุบันนี้นะว่าน่ะเดี๋ยวนี้ก็ทุกอย่างมันก็เอ่อถ้ามันมันผ่านไปรวดเร็วอะมีอะไรติดอยู่กับตัวนะคะที่อะไรอืมปากกา
ค่ะ อา ปากกา ปากกามู ปากกาศักดิ์สิทธิ์อ่า
อาใช่
เซ็นเช็คแล้วเช็คไม่เด้งเอออะไร
เออ อะไรอย่างนั้นก็เกี่ยวด้วยเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รวบรวมมานะ
อา อ่าฝากกันนะคะ
ค่ะ
ของเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมูเตลูนะคะแต่อันนี้อย่างที่เราบอกกันไปว่าใครใคร
ค่ะ ใช่ไหม <chuckles>
ใครไม่เชื่อก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดก็คนที่เชื่อเขาก็ไม่ผิดเช่นกันเพราะว่าหลายคนก็มองว่าความสามารถมีแล้วนะแล้วก็ความรู้มีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สามารถดำเนินธุรกิจได้แล้วแต่อยากจะเสริมอะเออมี
อืม เออ ให้มันมีข้องั้นก็ขึ้นไว้ว่าอะไรนะ
ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โปรดใช้วิจารณญาณ <chuckles>
อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่
<chuckles>
The Ghost Radio นะ
ใช่ๆ <chuckles>
อ่า เอ็มเจ Channel ของเรานี่เองนะคะสำหรับสัปดาห์นี้
ค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้กันในทุกช่อง
อืม
ช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเพจ
ค่ะ
Facebook ของเรา ซึ่งก็เพิ่งจะเปิดเมื่อไม่นานมานี้ยังไงฝากกดติดตามกันด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็ช่องทางประจำที่เรามาอัปเดตกันก็คือตัว YouTube นะคะ ไอจี
ค่ะ
แล้วก็ตัว TikTok ด้วย
นั่นแหละค่ะนี่คือทั้งหมดนะคะของ
ค่ะ
MJ Channel ในสัปดาห์นี้ค่ะสัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาฝากกันนะคะก็อย่าลืมติดตามกันแล้วก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะว่าอยากจะให้เรามาพูดคุยกันเรื่องอะไรค่ะในสัปดาห์นี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ ถ้าสายมู
เออว่ะ <chuckles> เออต้องทำไงวะต้อง